สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มพังนาเชียงยืนจากโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมค่ะพวกเราเป็นกลุ่มเยาวชนจิตอาสาที่รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ปัญหาของชุมชนเราได้มีการลงพื้นที่สำรวจชุมชนและก็ได้สอบถามผู้รู้ในชุมชนหลายท่านและเราก็ได้พบว่าบรรพบุรุษของเรา มีเชื้อสายมาจากประเทศลาวหลังจากที่พวกเราได้เดินสำรวจหมู่บ้านแล้วเราก็ได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์จนได้เกิดการทำแผนที่เดินดินนี้ขึ้นมาจากการนำข้อมูลมาวิเคราะห์และทำแผนที่เดินดินนี้เองทำให้เราทราบถึงปัญหาของหมู่บ้านนั่นก็คือปัญหาขยะในป่าหลังจากนั้นพวกเราก็มาคิดว่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน พวกเราจึงได้จัดทําค่ายห้องเรียนธรรมชาติขึ้นเพื่อปลูกจิตสํานึกให้เด็กๆรักในพื้นป่าพวกเราได้เชิญผู้นําชุมชนทุกชุมชนในหมู่บ้านขามเปี้ยมาร่วมรักฟังว่าพวกเรามีจุดประสงค์อย่างไรในการจัดกิจกรรมค่ายนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาดูลูกๆหล,ลานๆในการเข้าค่ายนี้ด้วย หลังจากกิจกรรมสันทนาการผ่านไปเราก็ให้เด็กๆร่วมสะท้อนว่าปัญหาโรคร้อนของเราเกิดขึ้นได้อย่างไรช่วงบ่ายเราก็พาเด็กๆเข้าไปศึกษาเรียนรู้กันที่ป่าโคกหนองคองโดยมีคุณตาจารย์เป็นผู้นำทางให้กับพวกเรา อนนี้เราก็อยู่กับตาจานะคะตาจานมาเป็นผู้นาทางให้กับเราในวันนี้นะคะแล้วมาถามความรู้สึกของตากันบ้างดีกว่าตารู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกดีใจดีมากเที่ยวป่าอดใจทั้งหลายที่นักศึกษา้าตามากเลยร่วงเปลี่ยนมวลเชื้โฮเซลเรามาฟังเก็บความรู้เลเ็กๆน้อยๆจากคุณตาก,กันดีกว่า อันนี้มันหมากไต่ใบนะครับเป็นยาสมุนไพรแก้ป,ปวดล้างปวดเอวโหในป่ามีเห็ดเยอะแยะเลยการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลของเราในครั้งนี้พวกเรายังได้ข้อมูลไม่มากนะักเราจึงได้ทำการลงสำรวจพื้นที่อีกครั้งหนึง่ง ที่ป่าโคกหนองคลองบ้านขำเปี้ยตะมนลกู่ทองอำเภอชียงยืน,ยนจังหวัดมหาสารคามค่ะวันนี้เราจะมาทําอะไรกันดีคะวันนี้นะคะเราจะมาสํารวจผู้คนที่จะมาเดินเก็บเห็นในป่าในเช้าวันนี้แล้วก็จะดูบรรยากาศค่ะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ let's go ครั้งนี้พวกเราได้คุณตาสมชายเป็นผู้ร่วมเดินทางกับพวกเราค่ะรู้สึกจังไหนที่เขาไปเดินป่าน้ำหวานมูหลูกใหญ่นป่าไม่สมบูรณ์ดีแนวมี่พุ่มพุ่มใหญ่โยชาเจเ๊็บเจี๊ยบเผากินมูหวาน้อ่นีละรักษาสมน้อยไปรักษาใส่กันรักษาซอยกันทั้งนอกทั้งในนะแก้วดูแลี้ยงช่วยกันไปนี่ตัวนั้น มูดปลาโขงน้องคล้องถูขึ้นทะเบียนเป็นป้าไม้ชุมชนตามมีความอยู่สืบเชงไดจ้ะดีดีทั่วไปห้เอาเงินได้การลงพื้นที่สำรวจในครั้งนี้เราได้มีการทำข้อมูลอย่างละเอียดโดยการกางแปลงขนาด10คูณ10เมตรทั่วบริเวณป่าจำนวน13แปลง และก็ได้นำชื่อต้นไม้และข้อมูลต่างๆไปแปะไว้กับต้นไม้ทุกต้นพวกเราได้นำข้อมูลทั้งหมดจากการลงพื้นที่ทุกครั้งมาวิเคราะห์จนพวกเราได้หาค่าการซึมซับคาร์บอนของต้นไม้และการปล่อยออกซิเจนของต้นไม้ในป่าโคกหนองคองและพบว่าป่าไม้ของเราสามารถปลดปล่อยออกซิเจนให้กับคนได้มากถึง 1 3 2 3 1 7คนต่อปีเลยทีเดียวโอ<ฮ>้พื้นป่าโคกหนองคลองแห่งนี้วิเศษจริงๆพื้นป่าโคกหนองคลองแห่งนี้มีคุณค่ามากพวกเราเป็นเยาวชนกลุ่มน้อยที่จะช่วยกันร,รักษาส่วนการที่จะรักษาให้ยั่งยืนนั้นก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนทุกภาคส่วนในการช่วยดูแลพื้นป่าแห่งนี้เอาไว้ เพ,เพื่อเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนให้ลูกหลานต,ต่อไปค่ะด,ด,ดังนั้นเพื่อหาแนวทางการอนุรักษ์ป่าที่ยั่งยืนพวกเราจึงได้จัดเวทีเสวนาเรื่องป่าโคกหนองคองสู่ป่าชุมชนขึ้น เพื่อให้ชาวบ้านแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการผักดันป่าโคกหนองคองให้เป็นป่าชุมชนผลปรากฏว่าชาวบ้านก็เห็นดีกับพวกเราด้วยและให้พวกเราขับเคลื่อนโครงการต่อไปสำหรับเวทีเด็กพวกเราได้ให้กระบวนการคิดกับน้องๆเป็นการคิดที่มีเหตุผลบนพื้นฐานของคุณธรรมหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการคิดตามหลักปรัชญ,ญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้